ษณ์นางงามเขากำลังสัมภาษณ์นางงามอยู่แล้วเราอ่ะไปเราไม่กล้าไปขัดเพราะว่า
ใช่
อา
คืออยู่ดีๆจะเดินไปพี่มาคุยกับผมมันไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าต้องทำงานก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้เรามีเวลาคุยกัน
นี่บรรยากาศในฮ อลล์ก่อนเริ่ม
ต้องบอกว่าวันนั้น production ของพี่เขาคือขาตั้งกล้องใหม่เต็ม steam
โอ้นะท่านวันนั้นคือเต็ม steam มากนะเ
อืม
ของพี่เขาอะค่ะ
ขาไปลาวแบบเต็มที่มากก็คือแบบน่าคิดว่าน่าจะไปลาวน่าจะไปทุกจังหวัดเลย
เอาไว้ประมาณคาง
ผู้สื่อข่าวสาวมาผู้สื่อข่าวสาวมา
ผู้สื่อข่าวสาว
เอาไว้ใกล้ๆปากเอาไว้
ผู้สื่อข่าว
เออ
ใกล้ปาก
สาวอะไร
เอาไว้
อา
อย่างเงี้ย
ประมาณใต้คางโอเค
ประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเสียงจะไม่มีดังไม่มีเบาไปมากกว่านี้นะคะเพราะไม่มีไมค์
ใช่
เสียงไม่ดังไปมากกว่านี้เพราะว่าไม่อยู่นู่น
เออ
<laughs> โทษๆๆๆอาอันนี้
เธอ
go live เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีน้องบูมน้องบูมช่องบูม
เธอเข้าใจไหม ไม่อีกหน่อยก็จะเป็นแบบไม้อันนี้สีแดงไม้อันนี้สี
บูมจุ่ม
จุ๋มแต๋
เขียว
แต๋วค่ะบูมจุ่มแต๋ว
วนะครับ ติดตามกันด้วยน้องบูมก็จะไลฟ์เรื่อยๆ
ไลฟ์เรื่อยๆหลายการประกวดมากเล็กใหญ่ไปหมดถ้าว่าง
ไลฟ์หลายๆการประกวดเนาะ เล็กใหญ่
ไม่
จากงานประจำก็จะไป
มี มี recap มีนู่นมีนี่
ทุกอย่าง
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น
สวัสดีครับ
ช่องเป็ดสมายดาร์กนะครับน้องเป็ดกับพี่เอก พี่เอกนี่
พี่เอกรับงานนะคะช่วงนี้อยากได้ iPhone
อ่ะพี่เอกอยากจะโปรโมทงานไหมครับรับงานอะไรบ้าง
ใครต้องการ ใครหิวน้ำใครต้องการน้ำตาเอกขายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำโซดาน้ำหวานน้ำเป๊ปซี่น้ำ
โอเค
น้ำโพลารีก็มี
โอเลี้ยงน้ำกาแฟมีหมดนะครับตาเอกนะครับ
มีแต่รสหวานเหรอ
นะคะ
มีแต่รสหวานเหรอ
อ๋อบอกรสได้ครับ
<chuckles>
ผมกินสับปะรดได้ผมชอบสับปะรด
โอเค <laughs>
เกลียด
เออ
เกลียดมาก
เมื่อกี้แกงเป็ดไปถามว่าอะไรติดฟัน ก็เลยบอกว่า
อืม อืม <chuckles> อืม
ไม่ไงคือแบบว่า
แบบซื้อเสียงไว้แต่ว่าออกปาก
คือเป็ดอะ
<chuckles>
เป็ดอะ
อ่ะอันนี้ใน hall นะครับ อ่า
คือเป็ดอะ
ตามสื่อก็จะนั่งตรงอัฒจันทร์นะครับมีกล้องเครนตรงนู้น
สื่อที่นี่จอยมากนะจะบอกว่าสื่อที่นี่จอยมาก
เบี่ยงมาตรงกลางนะครับจะมี กลุ่มเทคนิค control แล้วก็กลุ่มกองทัพตาช่อง อ่ากองทัพตากล้องต่างๆนะครับ แล้วก็ตามนี้นะครับมีกรรมการนั่งที่นี่ดูเวที เวทีค่อนข้างใหญ่เวทีค่อนข้างใหญ่ทีเดียวแหละนะครับ มี LED ด้านบนแล้วก็ มี LED ที่พุ่งออกมา2ปีกแบบนี้นะครับ งานน่าจะอลังการแน่นอนเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาน่าจะเริ่มงานกันแล้วนะครับ
วิได้กลิ่นน้ำหอมเธอนะของเธอเป็น The อะไรสักอย่าง perfume ของฉันเป็น
มัน
The toilet
ไม่มันตีกันเพราะว่าเอาเสื้อข้างในอ่ะเป็น Blue Chanel
อะฮะ
ยืมของพี่เจมใช้ของพี่เจม
เออๆๆๆ
เสื้อข้างนอกเป็นมองบาง
เป็นมองบัง
ที่วัน นั้นน้องเป็ดบอกว่ามันมี perfume อ่ะมันเหมือนมีหัว perfume กับหัว toilet เนาะ
อ๋อมันมี perfume คือหัวน้ำหอมแล้วก็มี
toilet ก็คือทั่วไป
เออออเดี๋ยว
the ออก
อันข้างใน
เดี๋ยวก่อน
อะไรสักอย่างไม่รู้
อ่ะบลูชาแนลข้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่า
ในอ่ะฉีดของพี่เจมอ่ะมันเป็น
เขาเรียกอะไรวะ
ข้างหน้ามันจะเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็
perfume มันเป็น perfume
เออทอยเออ Toilette เออ Toilette เป็นหางน้ำหอม
ของ อ๋อ
ก็จะคล้ายๆแบบอ่อนลงมาหน่อย
น้ำหอมกัน20 กว่าขวด
ไม่เข้ม
เรียงอยู่บนชั้น
ก็เพิ่งรู้ว่าซื้อน้ำหอมผิด
อาจจะไม่อยู่นาน
อย่างเงี้ย
อืม
กลับไปจะหาใหม่
นี่ขวดละ 4-5 พันน่ะ
คือไอ้ Toilette ตรงนั้นน่ะมันจะถูกกว่า
ข้างบน นี่
แบบว่าขวดหนึ่งไม่อาจจะหลักพัน
40 เอกน้ำหอม
แล้วต้องหาในเคาน์เตอร์แบรนด์ด้วยนะไม่ใช่หาตาม
ไม่หลักร้อยอะไรกัน
จริงๆทั้งชั้นวาง
dealer อะ
คือมันมีคู่เลยไง
น้ำหอมครึ่งแผงอะ แล้วก็คือแบบแล้วแต่คน
มันมีคู่บางอย่างก็จะเรียกว่า
เลือกได้เลยนะอยากฉีดขวดไหน <chuckles> บันเทิงเลย
perfume ไปเลย อันนั้นคือแบบติดทนนาน
ผสมเลย
แล้วก็
มีก็
Eau Toilette ก็จะ
ฉันเดินเข้ามา
เจือ
คุณแชมป์สวัสดีสวัสดีครับ
แชมป์สวัสดีครับดีครับเจอกันอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็หล่อ
หล่ออีกแล้ว หล่ออีกแล้ว
ไปนู่น
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าคุณพี่
ไป
ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตก
อ่ะพี่แชมป์บีบงานอยู่
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์บีบงานโอเคโอเค
เอาพี่บีบงานพี่บีบงานโอเคครับ
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอหลังงานก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ว่าจะเดินเข้าไปคุยด้วยเดี๋ยวให้แกบีบงานก่อน
หลัง เดี๋ยว เดี๋ยวรอหลังงานเดี๋ยวรอหลังงาน มีใครบ้างเอ่ยมีใครบ้างเอ่ย
ช่วงนี้ก็อยู่กับตาเอกกับตาเป็ด
ก็
ตรงนี้
ตาเอกกับน้องเป็ดก่อน
คือบอกเลยไงพอเห็นพอเจอน้ำหอมละลานตาขนาดนั้นก็คือผสม mix หนึ่ง <chuckles> ก็คือ
คือเป็นคนเป็นโควิดก็ได้กลิ่น ฉันต้องไปรับพี่เอกใช่ไหมแล้วฉันก็แอบอยู่ในรถดังมากพี่เอกบอกว่าไม่เป็นไรฉันเป็นโควิดแล้ว คือใน
โทษนะครับเดี๋ยวน่าจะเริ่มกี่โมงนะ
เป็ดสนวนมากเลย
เริ่มบ่าย
พอทราบ
3 โมงตรงครับ
บ่าย 3 โมงตรงโอเคครับผม
เรา ฉันสนวนมากเลยน้องบูมไปรับ
เดี๋ยวงานจะอีกประมาณ15นาทีจะเริ่ม
ของ เนี่ยอีตรงเนี้ยเธอรู้ไหมฉันรอ
นะครับประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ
คอนโดพี่จ๊อกมีร่มคอนโดพี่จ๊อกมีผ้าห่มไหมคะ
1 ชั่วโมง นั่นคือรอนะ
มี
มีเอาไปให้แล้ว 2ผืน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ไม่เป็ดเป็นโรคติดผ้าห่มไม่ใช่อะไรคือ
เข้าไปเอาไปให้
อืม
ถ้านอนไม่มีผ้าห่ม
ไม่เพราะวันก่อนที่ตาเอกนอนน่ะพี่ก็นึกว่าเออถ้าพี่เหมือนกันเพราะถ้าไม่มีผ้าห่มอะพี่ก็นอนไม่สะดวก
นอนไม่หลับเลยครับนอนไม่หลับเลย
มันโล่งเกินไปก็เลยเอาผ้าห่มไปให้
แต่ผมติดหมอนข้าง
ห้องพี่
อ๋อ
จ๊อบงกมากเลยนะขนาดปล่อยเช่ายังงกเลยนะ
ดีนะมันมีหมอนสองอัน ครบ
คือส่วนใหญ่อะมันต้องครบอะ
บางที่ บางที่อะไม่มีตู้เย็นกับ
อารมณ์แบบว่าถ้าไม่มีผ้าห่มเป็ดนอนไม่หลับ
ไม่มีตู้เย็นกับเครื่องซักผ้านะ
ที่วันนั้นที่เราเป็นป้ากันนะ
คือบางห้องพี่ไม่ได้ใส่เครื่องซักผ้า
นั่นคือหมอ
ใช่
คนเช่าก็ยังแบบขอเครื่องซักผ้าเลยอะ
วันนั้นที่เราแบกผ้าห่ม ขึ้นใช่ไหมแต่ก็
เออ
พี่ก็ต้องถ้าบางที่ถ้า
เบียดขึ้น คือคุณ
อ๋อเหรอ
แบบเนี้ยราคาประมาณ 9,000 10,000ก็จะใส่เครื่องซักผ้าไว้ให้
ไว้หน้าเป็ดปวดมาผ้าห่ม
อืม
อ๋อพี่เช่าเดือนละ9,000เหรอ
ให้เช่าเดือนละ9ที่เนี่ย9,000ถึง10,000อืม
เกลียดพี่เอก
โอ้แต่โซนก็คือเหมาะ
ก็ใกล้ใกล้สถานี แล้วก็หัวมุม เห็นตรงสี่แยกไหมมันจะมีตลาดบางนา
อื
ตรงนั้นก็จะมีพวกรถเข็น
ม
บะหมี่ข้าวผัดตามสั่งอะไรตรงนั้นแล้วก็มีตลาดสดอยู่ตรงนั้น
แต่ว่ามันติดนิดเดียวตรงที่ว่า
วันนี้เป็นน่ารักไหม
คือแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นโซนที่มันจะเป็นทางด่วนที่ขึ้นไปท่าเรือเนาะรถมัน
เราคนละลุกกันเลยเนาะ
ใช่
เลยนิดนึง
รถพ่วงเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้า
นิดนึง
ไม่คุณพ่อคุณลูก
มอเตอร์ไซค์อะต้องระวังมากเลยรถยนต์อาจจะไม่
พี่
เท่าไร
อันนั้นพ่อ
อืม
ว้าย
อะไรนะ
พ่อไม่ระวังครอบครัว
แรงมากเลยอะ
อะไร
พ่อ
แรงมากเลยอะ
พ่อ
ใครเป็นพ่อ
<chuckles>
อย่าเพิ่งให้พี่เป็นพ่อสิ
แรงมากเลยอะเป็ด อันนี้แล้วนี่คืออะไรอะป้าข้างบ้าน
ป้าข้างบ้านชอบยุ่งทุกเรื่อง
ไหนไหนคนไหนคนและคนนี้เป็นใคร
ป้าข้างบ้านรู้ทุกอย่าง
พี่
พี่
นอกจากตัวเอง
คนนี้เป็นพี่
เป็นพี่เป็นน้อง
และคนนี้คือ
ป้าข้างบ้าน
นี่ป้าข้างบ้านอันใหม่อันนี้คือพี่อันนี้คือน้องอันนี้คือ
ป้าข้างบ้าน ขอเป็นน้าก็พอไหม <laughs> ขอเป็นน้า
คุณน้า คุณ
อัน
ก็พอไหม
น้า ป้าข้างบ้าน
ถ้าเป็นช่องเปรียบเสมือนบ้านใช่ไหมเนี่ยคือช่องฉันเนี่ยคือป้าข้างบ้าน
อ่า
ไปรู้ทุกอย่างของบ้านเขาแต่บ้านตัวเองไม่รู้เรื่องเลยเลย
คนมาเยอะไหมคะ
เออใช่ คือ คือไม่ได้อยู่บ้านเขาในช่องเขา
กำลังมาประมาณครึ่งฮอได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
ซึ่งบางทีไปถามเขาเขายังงงว่าเรื่องของเขาเขายังรู้เรื่อง
รู้ทุกอย่างในบ้านแล้วก็
ครึ่งฮอ ตอนนี้ครึ่งฮอแล้ว
<chuckles>
ตัวเสียงดังไม่ได้นะเพราะฉันจะดราม่านะ Let's drama begin เป็ดคิดว่าการจัดงานร่วมกันแบบดราม่า
ซอกแซกเข้าไปรู้ทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ทีมงานบอกว่างานจะเริ่มบ่าย
มัน
3 โมงตรงนะครับ
มีผลมั้ยที่ทำให้มา
มีเพราะว่า
ก็อีกประมาณ
ขนาดเป็ดยังมาช้า
ประมาณ 13 นาที
13 นาทีเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้ว ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศเดี๋ยวพองานเริ่มเราก็คงจะต้องปิด
แต่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเพิ่งงานอะไรขึ้นไปแต่ว่า
ไลฟ์ตรงนี้เนาะ อ่า ดูเวทีดูเวที
ใกล้แล้วซึ่งจริงๆอ่ะ
มีการส่งข้อความ test ระบบ
ดูที่นั่งถ่ายทอดทางเพจ ไม่แน่ใจน่าจะ Miss Grand Thailand หรือว่า Miss Grand จะถ่ายทอด Miss Grand Thailand นะครับลองไปหาดูนะครับเพจ Miss Grand Thailand หรือเพจMiss Grand กรุงเทพนะครับน่าจะมีการถ่ายทอด ก็วันนี้เป็น prelim เนาะ prelim แล้วก็ ตอนช่วงเวลานี้น่าจะไม่ได้ซ้อนกับการประกวดใดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประกวด final ของ Miss Grand สระบุรีนะครับซึ่งจะเริ่มประมาณ6โมง ถึงทุ่มนะครับเวลาไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นคิดว่าสามารถจะถ่ายทอดได้ทาง Miss Grand Thailand นะครับติดตามทางเพจดูนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ชมก็อาจจะไม่ได้มากก็จะมีแฟนคลับของแต่ละ นางงามเข้ามาดูแล้วก็ที่เยอะคือสื่อนะครับที่เห็นตรงนี้ก็จะ ตรงกลาง ต่างๆนะครับนั่งบนอัฒจันทร์ข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวติดตามดูน่าจะแล้วก็ ทางช่องผมก็น่าจะถ่ายคลิปนะครับระหว่างที่ประกวดแล้วก็เอาไปลงที่ช่องนะครับยังไงติดตามดูกันได้สำหรับภาพชัดๆในอีกมุมหนึ่งซึ่งไม่ใช่มุมถ่ายทอดของ ทางหลักของ ทางเพจ Miss Grand เขานะครับ ก็น่าจะได้ยินเสียง กรี๊ดใดๆนะครับได้ยินเสียงบรรยากาศอะไรข้างนอก หน้าเวที เข้ามาให้ได้ชมกันนะครับ
เมื่อกี้ไปแอบ
ก็เมื่อกี้ก็ได้เจอกับ
ถามว่าเห็นชุดไหมวะ เห็นบ้างนิดหน่อย
คุณแชมป์
เออบ้านลูกสาวข้างบ้าน
จะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรของวันนี้
ป้าข้างบ้านค่ะลูกสาวข้างบ้าน
สวัสดีคุณป้าข้างบ้าน
เป็นคอนเทนต์ได้นะ
เนี่ยถ้าไม่พูดอ่ะก็คือเป็นลุคแท้100%หมายถึงเป็ด
ใคร
ถ้าไม่พูด
ฉันด้วย
ไม่บางทีป้าข้างบ้านก็หวั่นไหวกับลูกชายข้างบ้าน
เฮ้ยรูปหน้าปกสวยวะเมื่อกี้
ป้าข้างบ้านหวั่นไหวกับทุกคน
ไหนไหนไหน
ทุกคนจริง
ป้าข้างบ้าน
ป้าข้างบ้านเนี่ย
ป้าข้างบ้านเจอฝ้าย
หวั่นไหวกับทุกคนจริงๆ
นี่
บางครั้งมาเจอฝ้ายก็หวั่นไหวฝ้าย
หวั่นไหวหวั่นไหวหวั่นไหวแม้กระทั่งกับฝ้าย
ป้าข้างบ้าน เจอฝ้ายก็หวั่นไหวกับฝ้าย
จิ้น จิ้นกับฝ้าย
<laughs>
ป้าข้างบ้านเจอน้องเป็ด
ก็หวั่นไหว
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 กับเป็ด
ใครดีวะ
เจอลูกชายก็ข้างบ้านข้างข้างๆก็หวั่นไหว
มันคือ มันไม่ใช่
บ้านข้างบ้านมีไอจีลูกชายบ้านข้างบ้านด้วยนะ
อ่า
อา <laughs>
กลับกล้องมาสิกลับกล้องมาสิ
มา
มันไม่ใช่อะไรล่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่ความลื่นไหลทางเพศมันคือความลื่นล้มทางเพศ
ลม
<laughs>
ลมแล้วบอก
ลื่นล้มระเนระนาด <laughs>
ภาษาใต้เขาเรียกว่าขวิดตุงอ่ะลมแบบ
ลุกไม่ขึ้น
ล้มระเนระนาดไป
ลุกไม่ขึ้น
ไม่รู้เพศไหนเป็นเพศไหน
<chuckles> กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาไปเลย
จริง
<chuckles>
เธอน่ารักจนได้มึง
พวกเธอมันมากกว่าคำว่าผิดผีแล้วอะ
ใคร
มันคือความลื่นล้มทางเพศสูงมาก มันน่ารักจริง
จริงจริงน่ารัก
สวัสดีครับคุณพี่น้อย
อืม
ทำไมต้องมีน้ำเหมือนกันสงสัยเหมือนกัน
ใครอีกใครบอก
อะไร
อะไร
เกือบ
นะ
นะพี่อ๋อยบอกว่าอะไรนี่
โป๊ะแล้วไหมล่ะฉันคิดว่าเมื่อกี้ฉันคิดว่าเธอทักเขาว่าคนชื่อพี่น้อย
เอาไม่พี่
พี่น้อยในนี้
ฉันก็เกือบไปไหว้เขา
เดี๋ยวนะพี่อ๋อยบอกว่าอะไรนะพี่เอกกับน้องเป็ดมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะถามว่าวันนี้เชียร์ใคร
เชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
พีริมเรียกว่ามาขอดูผลงานครั้งสุดท้ายก่อนดีกว่า
อื
ผลงานครั้งสุดท้ายดีกว่าแล้วเราจะได้เคาะว่าใครมี
มๆๆๆ
ใช่
สิทธิ์ที่จะมงสูง
จริงๆมิสแกรนด์กรุงเทพเนี่ยคนสวยเยอะ สวัสดีครับ
กรรมการแล้วเธอกรรมการมาแล้วเธอ
อะกรรมการเริ่มเข้ามาแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณ10ไม่เกิน10นาทีจะเริ่มกัน
กรรมการมา
ไม่เกิน10 นาทีงานน่าจะเริ่มแล้ว
แล้วนะครับผม
กรรมการมาแล้วเธอ
กรรมการสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ก็เลยไปเช่าไปเอามา
อาเริ่มเลยใกล้จะเริ่มงานกันแล้ว
กรรมการยังสวยเลยเธอ
อา
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs>
ความโป๊อย่างนี้ตาเอก
นางเอก
ฮะ น็อตคุณน็อตบอกว่ารอดูน้ำบนเวทีแสดงว่าอีน้ำข้างหน้าต้องมีทำอะไร เขาต้องมีการแสดง
เออมีอ่างมีแอ่งน้ำอยู่ด้านหน้า
ต้องมี
อา
เซอร์ไพรส์
อาทุกคนเตรียมตัวนะครับกรรมการเริ่มประจำหน้าที่พี่ พี่ปอเปี๊ยะสวัสดีครับ <chuckles>
อ่ะพี่ปอเปี๊ยะคุณต้องตัดเนื้อเธอ
จะบอกว่า
คุณปอเปี๊ยะมาแล้วนะครับ
เวลาไปปั๊บไปอ่ะนางเอกจะเสียงดัง
อันนั้นจะเป็นทางห้องแต่งตัวด้านหลังของเวทีนะครับทางนู้นนะครับด้านหลังเวที
มาก มาก
เวทีค่อนข้างสูงนะเทียบกับคนที่เดินนะครับเพราะฉะนั้นก็ คนที่นั่งใน hall อะครับ สามารถจะเห็นนางงามได้ชัดเจนมาก ไม่จำเป็นต้องเขย่งหรืออะไรนะครับเนื่องจากเวทีค่อนข้างสูงเลย นะ
เป็ด
อา
ไม่ต้องอะไรเลย
นี่ๆๆ เริ่มใกล้แล้วใกล้แล้วกรรมการประจำที่นั่งเรียบร้อย
อ่ะ อะไรนะ อะไร
ครับ นี่ ดูกันได้
ไม่
อา สวัสดีครับ อะไร ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น กรรมการที่ เข้าที่ ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเวทีมีสระน้ำเล็กๆต้องดูก่อนว่า <coughs> จะมีเอฟเฟกต์อย่างไรเอ่ยนะครับ อา
ถ้าเกิดว่าได้วิดีโอ
ถ้าตัวเลนนี่ราคาเต็ม70,000ได้เป็น มือสองมาครับอยู่ที่54,000
บอกแล้วมันหลักแสน
แต่ว่ากล้องคน
รวมหลักแสนครับ
นั่นแหละก็ถึงบอกว่าแบบ production เขาอย่างเรายังเป็นโทรศัพท์อยู่เลยคุณพี่เขาแสนกว่า
ไม่เกี่ยวครับ โทรศัพท์ถ้าปรับดีๆก็เฟี้ยวได้ครับมั่นใจครับ
โอ้โฮกล้อง
อ่
ผม
ใช
า
่
ครับผมครับ
แต่ของพี่เขาอะทำอย่างเงี้ย100
ดีครับ
ครั้งก็ยังไม่แตกแต่ของเราทำสองครั้งแตกแล้ว
เออ
ถ้าตกมาก็เครียดครับผม
เราขยายซูมไปนิดเดียวก็คือใช้ไม่ได้แล้ว <chuckles>
ไม่ หรอกครับไปคิดมากครับผมครับ เรามีเชื่อว่าทุกท่านว่าทุกสื่อแรงก็มีภาพที่ดี
อ
แต่
ในแบบของตัวเองไปให้แฟนๆทุกท่านได้ดูกันอยู่แล้ว
า อาใช่
แต่เขาบอกว่ากล้องดีๆถ้าใช้ไม่เป็นก็เบลอได้นะ
นั่นแหละครับมันอยู่ที่เราปรับ
คือกล้องยิ่งซับซ้อนมากยิ่งใช้ยากใช่ไหมครับ
ครับเรามั่นใจ ใช้ยากใช่ครับผมคือถ้าเปลี่ยนรุ่นใหม่ที่แบบ
ในการปรับ
up level ขึ้นมาอีกทีอารมณ์มันเหมือน เราต้องมาเรียนรู้ใหม่กับ
อื
อ่า
กล้องบางตัว ยกเว้น
มๆ
การ
ว่าเราอาจจะเคยเล่นตัวที่มันเขาเรียกตัวที่มัน up skill กว่าเรา
อ่า
ครับ
มากกว่าตัวที่เขาเรียกไงถ้าซื้อโอเคผมขอพูดเรียบเรียงใหม่นะฮะโทษที ครับผมครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรผมก็ช็อตมอยเอ้ยผมก็ช็อตมอยว่ะช็อตไมค์บ่อย
ช็อต ไมค์บ่อยอะไรมอยๆไม่มีอะไรเอามาถึง voice ครับผมโอเค
อ่า
อา
ครับผมครับ
อยู่กับตาเอกได้เอาดีๆ
ก็คือ ครับก็คือ นะครับ
สองแง่สองง่ามกันเก่ง
กล้อง ก็คือโอเคเหมือนกับว่าถ้าเราสมมติเราใช้รุ่นเลเวล1อยู่
สองแง่สองง่ามกันเก่ง
แล้วเราเปลี่ยนไปเป็นกล้องเลเวล2บางครั้งอาจจะต้องมีการเรียนรู้ใหม่เพิ่ม
ค่ะ
อา
เติมนิดหนึ่ง ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราเคยมีโอกาสได้เล่นตัวเลเวล2อาจจะยืมเพื่อนมาหรือของที่ทำงานมาใช้ก่อน
อ่า ค่ะ
ที่จะมาซื้อเป็นของตัวเองถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ
อ่า
เพียงแต่ว่ามันใช้เวลาปรับ
อืม
จูนแป๊บหนึ่งฮะ
นิดนึง
ถ้าคิดว่ามันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากครับ
ถ้ามีพื้นฐานได้ก็โอเค
ครับอื
ค่ะอุ้ยขอบคุณมากค่ะสำหรับความรู้ปัง
มๆๆ อืมสำหรับความรู้เราไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลย
ใช่
ผมเองก็รู้
คือ
สุดท้ายแล้วเป็นไง
ไม่ลึกอะไรมากเท่าไหร่นะครับ
ใช้กล้องดิจิทัล
ไม่เป็นไรครับ
กล้องมือถือกล้องดิจิทัลตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วย
ไม่ก็ใช้
ไม่เป็นไรครับ
ใช้มือถือหมดเลย
กล้องแบบนี้ก็ใช้หมดอัตโนมัติอัตโนมัติเหมือนกัน
มือถือด้วยความสะดวกรวดเร็วครับทุกท่าน
อามัน
แต่ก็มีหลายท่านที่
พกเราพกติดตัวตลอดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็มีหลายคนครับที่ พัฒนาจากการได้เล่นมือถือ
อา
แล้วติดใจจากการถ่ายภาพ
อา
ก็เลยตัดสินใจอยากซื้อกล้อง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น DSLR ถ้าเป็นปัจจุบันเป็น
อื มๆๆ
mirrorless
อื
มีหลายท่านครับที่โอเคติดใจจากการใช้สมาร์ทโฟน
มอืม ครับ ครับครับผม
แต่สมาร์ทโฟนผมก็มีใช้บ้างในบางโอกาสนะครับเพราะว่า
อืมๆ
บางสถานการณ์เนี่ยบางที เรา ไม่อยากให้เสียเวลาแล้วก็
ใช่ๆงแบบ
ใช้สมาร์ทโฟน
แชะเลย
แต่ถ้าภาพไหนซีเรียสจริงจังก็จำเป็นต้องกล้อง
แชะ ณโมเมนต์ณตรงนั้นมันเร็วเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้ากล้องมือถือ ถูกต้อง
ครับผมครับ
ครับ
ไม่ง่ายแต่ไม่ยากครับทุกคน
<laughs>
แต่ถ้าเล่นเมื่อไหร่แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Neverland นะครับ
ไม่ตายไหม
ครับ
มันไม่มีจบแน่นอน
ไม่ตาย
<chuckles> ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยว ดูแขกในที่นี่
ไป
และในช่วงเวลานี้ครับเรียนแจ้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อีกไม่เกิน 3 นาทีเราจะเริ่มการถ่ายทอดสดนะครับกับการประกวดรอบ
อีก
Preliminary Miss Grand กรุงเทพมหานคร
อ่า อีกไม่เกิน 3นาที
2023 แล้วนะครับ
อีกไม่เกิน 3 นาทีแล้วครับผม
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถประจำที่ได้เลยนะครับและขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ครับ ทุกท่านประจำ
ได้ตั้งระบบนะครับโทรศัพท์มือถือของคุณเป็นระบบปิดเสียงหรือระบบสั่นด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ อีก 3 นาทีเราเจอกันนะครับกับการถ่ายทอดสดการประกวดรอบ Preliminary Miss Grand กรุงเทพมหานคร 2023 ครับ
ครับทุกคนเตรียมตัวเข้าไปดูไลฟ์สดนะครับ น้องครับน้องครับ
ก็ดีอ่ะ
<chuckles>
ฉันชกใครไม่ได้นะเพราะหันมามองฉันหมด
ใช่พี่เอกเสียงดัง
เอ๊ะเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดทางไหนนะ เพจ Miss Grand
เพจ
มิสแกรนด์ไทย
แกรนด์ไทย
Thailand ใช่ไหม
แลนด์ใช่เปิด
แลนด์
ใช่
ไลฟ์แล้วนะเมื่อกี้
โอเค
มีคนตีเตือนแล้ว
อ่ะ
ถ้างั้นหลังจากนี้ไปติดตามที่เพจ
ตามที่เขาประกาศแล้วทุกคนจากเมื่อกี้นะ
Miss Grand Thailand นะครับจะมีไลฟ์สดอยู่
อีกสักประมาณ3 นาทีเนาะ อีกสักประมาณ3 นาทีนะครับเขาจะขึ้นไลฟ์
เราคงจะต้องปิดตอนนี้แล้วล่ะนะครับ
ถ่ายทอดสดทางเพจอะไรเป็ด
ใกล้จะเริ่มเต็มทีแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าก็
โอ
ไลฟ์ก็จะไลฟ์
อา
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปตอนหลังๆถามว่าตอน
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
ยัง
รอโดยรวมในฮอลล์อีกสักรอบหนึ่ง
จ้ะแต่เอกต้องปิดร้าน
เปิบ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 เป
ไม่แต่เอกก็จะถูกก่อนิ
บแบบนี้เนาะ
มันเป็นนี่เป็ดมันเป็นเขาเรียกวิธีการดึงเข้าไปดู
อา
แต่เอกไม่เคยมีหน้าจริงๆแต่เอกไม่เคยมีหน้าด้านขนาดนี้แล้วจะกลัวอะไร
เราจะเป็น
เออเสียงดังขนาดนี้
อาใช่ โอเค
เช็คภาพเช็คสัญญาณหน่อยครับภาพชัดไหมครับเสียงชัดไหมครับ
เป็ดดีนะวันนี้
คีปลุก
โอ้กล้องเครนนี่คือ ลงมาตรงนี้เลยนะ กล้องเครนลงมาตรงนี้ แสดงว่า นางงามน่าจะเดินมาตรงปีกทางด้านขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็มา turn แล้วก็จะมีปีกทางฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะครับมีตรงกลางแล้วก็เดินมาทางนี้ ตรงกลางแล้วก็เดินไปทางนู้นนะครับสองที่แบบนี้
เข้ามาครับ3 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศ3 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวฉันให้ดูบรรยากาศ
ให้ดูบรรยากาศ
นะครับ
มาดูบรรยากาศนิดนึงของกรรมการได้เข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ อ้าวโอเค
ข้างหน้าน่าจะมีเซอร์ไพรส์สักอย่าง
เดี๋ยวเราจะ
ดูสด YouTube ได้ที่ไหน
เปิด
เขาถ่ายใน YouTube ไหม
YouTube มีไหมไม่แน่ใจ ไม่น่าจะมีนะ
เขาเริ่มกี่โมงครับเดี๋ยว
เริ่ม
ครับ
เริ่มบ่ายสาม เริ่มบ่ายสามนะครับ
YouTube ไม่มีเนาะ
YouTube ไม่มี
มีแกรนด์ไทยแลนด์
ติดตามทางเพจ Miss Grand Thailand ครับ
มิสแกรนด์กรุงเทพ
Miss Grand Thailand
มิสแกรนด์กรุงเทพ
Miss Grand กรุงเทพไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายทอดทาง Miss Grand Thailand ส่วนใหญ่จะถ่ายทอดทาง Miss Grand Thailand ก็ไปติดตาม Miss Grand Thailand ถ้าไม่มีก็ลองเข้าไปดูเพจ Miss Grand กรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่ขอเดินเพ่งพลาดเนาะเดี๋ยวไปเตะเก้าอี้เขาลง เนี่ยแหละ ได้
ไปอีกรอบหนึ่ง
ทุกคนเป็ดปวดฉี่ ทุกคนเป็ดปวดฉี่
ก็ไม่ต้องบอกด้วย
ทุกคนในหอหันมาหมดเลย
แล้วเสียงพี่เอกคือดังมากอะ
มันเป็นแบบตาเอกแกนเลยนะเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ขอบคุณมากครับคุณ
ทางเพจ Miss Grand Thailand เนาะถ่ายทอด
อ๋อแพร อ่านเชียร์
ใครไปฉี่บ้างพี่จ๊อบไป
พี่ไม่ไปแล้วครับ พี่เรียบร้อยแล้ว
เธอ งานมาแล้วนู่น
นี่
เฮ้ยมันจะเปิด
อุ้ยไม่ได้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 
มาหน้างานในวันพรุ่งนี้วัน final นะคะยังสามารถมาได้อยู่นะแล้วก็ซื้อบัตรหน้างานได้เลยแต่ว่าใครที่อยากซื้อบัตรนะคะผ่าน เพจนะคะก็คือ The Grand Road นั่นเองแล้วก็สามารถร่วมสนุกในการโหวตน้องๆได้เช่นเดียวกันนะคะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะไปทักเพจอะไรอย่างเงี้ยก็มาหน้างานได้เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ร่วมโหวตนะทุกคนเพราะเขาต้อง รวมคะแนนก่อนนะคะขนลุกอ้าวขนลุกเห็นไหม
เรียนข้อมูลจากพี่เขาเลย
ขนลุก
<chuckles> นี่ก็เนียนฟังข้อมูลจากน้องครับ
ดีเลยนี่เวทีแบบจึ้งใจใหญ่มากมีน้ำมี
อุ้ยฝ้ายเธอฝ้ายมาแล้ว
น้องฝ้ายมาแล้ว
น้ำอะไรเนี่ยเนาะแบบ
เธอฝ้ายมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้น
น้องฝ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฝ้ายมาเป็นกรรมการนะครับ
น้องฝ้ายมาเป็นกรรมการนะครับ
พี่ฝ้ายสวัสดี
นี่น้องฝ้ายสวยตลอด
สวัสดีครับคุณแอม
คุณแอม <chuckles> สวัสดีครับ
ได้ไม่เป็นไรครับรอได้
ได้
เวทีอลังการมากคุณแอม
ขอบคุณค่ะ ไลฟ์รอ ไลฟ์รอ
พี่ปอเปียะนู่น
แอมแล้วก็คุณฝ้าย เธอฉันก็ยังช็อตไมค์เหมือนเดิม
<laughs>
เป็นไงช็อตไมค์เหมือนเดิม สวยจน
เราก็ยังช็อต
สวยจนช็อตไมค์ไม่ใช่สวยจนสื่อช็อตไมค์
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ช็อตอยู่ตลอดเวลา
ใช่ คุณฝ้ายนั่งตรงนั้นนะ เริ่มจำทีแล้วเธอ
น่าจะใกล้แล้วแหละ ใช่
ไม่ต้องจัดเต็ม ที่แบบจากขวาไปซ้ายก็ได้นะแต่นี่คือเต็มเลยนะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แกน้ำพูน้ำปางนะคะน่ารัก
อะไร แกรับ ก็จะเน้นข้อมูลอยู่
ไม่รู้
เห็นปะ ไม่อยากพูดนะให้ดูกันเองแล้วกันจะได้จบจบ
เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้นี่ไฟสวยแล้วนะเวที
เมื่อกี้เป็น ของมิสแกรนด์
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเริ่มโชว์ไฟน่าจะสวยมากเลยแหละ รอดูกันได้เลย
พี่เอกเนียนมาก เวทีสวยมากใหญ่มาก เช็คสภาพเช็คเสียง
เดี๋ยวนะคะตอนนี้เราอยู่กับงาน Preliminary Miss Grand โอ้ my god ปังมาก มาก
<laughs>
แฟนช่องบอกจำเป็นต้องรายงานฉันขนาดนี้เลย
ก็ดาราท่านหนึ่งเนาะวันนี้เราเป็นดาราท่าน
เป็นดาราวะเป็นดาราท่านหนึ่งออกงาน
ไม่มีความลับอยู่แล้ว
ไม่มีความลับ
เป็นป้ายมาแล้วป้ายนั่ง
ฝ้ายใส่ชุดสูทสีดำ
วันนี้เรานั่งแบบ เด็กอะไรเนี่ยเป็นสาวนาที อีหนันมากบอกแล้วว่านาทีนี้
โอ้เขากำลังเตรียม
เมื่อกี้ทาง PD เขาบอกมาว่าอาจจะ late อีกนิดหนึ่ง อาจจะ late นิดหนึ่งเขาเตรียมใกล้ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ใกล้พร้อมแล้วครับ
เขารู้หมดแล้ว
ว่า58ว่าเป็ด58คุณดู58ใหญ่ไปมะ
อะไรใหญ่
เอาคนดูอย่าน้อยกว่า58สิ56ไม่เอาเอา58
<laughs>
5,800 คนที่ดูอยู่ขนาดนี้
5,800 คน
โบบาแล้วเหรอพี่เอกโบบาแล้วเหรอ
อ่ะถ้า
ก็โบบะตลอดนะ
5,800 คนของพี่ก็มีคนดู 8,000 คน <laughs> คูณเข้าไป 1,000
หากรรไกรตัดปอยหวานยายเป็ดไปตาเอกไหนวะ เนี่ยเหรอ
ตัดไม่ได้ตั้งใจทำ
อ๋อเฮ้ยเขาตั้งใจเธอจะ
หวานหวานเหมือนอิงฟ้าไง
เออเดี๋ยวไปส่งไปตัด เบาค่ะตาเอก58จะไหวไหมเธอไหวกันไหมล่ะ เธอไหวเธอไหวฉันก็ไหวอะเอาสิ
ขาด
ขาดอะไรขาด
ถ้า58 นี่ขาด
ฮะ อะไรขาดพี่จ๊อบบอกขาดว่ะ อะไรอ่ะ
อุ๊ยสวยจังเลย
ดีๆบรรยากาศเหมือนกับเขาจะเริ่มแล้วเธอ
เนาะ เริ่มเขาเริ่มปิดเสียงแล้วเนาะ
เดี๋ยว
อืมๆๆ
นี่พี่แชมป์ พี่แชมป์อยู่ตรงนี้เธอกำลังขึ้น เธอ
พร้อมครับพร้อมครับ
ไฟเริ่มหรี่ลง
อ้าวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ณตอนนี้นะครับทุกคนไปติดตามที่เพจ Miss Grand Thailand นะครับขอปิดครับขอปิดสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคปิดเรียบร้อย